โอเคครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่อีกแล้วนะครับ น้องๆ วันนี้ก็จะมาอยู่ในเกม Roblox ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เกม Roblox Roblox ใน map Blox Fruits นะครับผมเป็นไงเสียงดูแบบชอบเล่นเกมนี้มากเลยนะครับผม โอเคครับน้องๆยังไงพี่ก็อยากจะขอขัดจังหวะน้องๆแป๊บหนึ่งนะครับผมอยากจะให้น้องๆเนี่ยครับผมช่วยกันกดไลค์นะครับผมแล้วก็กดคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็กดติดตามพี่กันหน่อยนะครับผมส่วนน้องๆคนไหนเนี่ยนะครับผมที่แบบว่าเฮ้ยกดไม่เป็นกดติดตามไม่เป็น search ไม่เจอดูนี่เลยนะครับผมพี่มีวิธีสอนไป search เข้าไปเลยครับผมว่า snap f นะครับผม snap F นะครับผมพอเสร็จปุ๊บนี่นะครับน้องๆจะขึ้นช่องหน้านี้เลยครับผมตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ที่389 คนแล้วนะช่วยกันกดติดตามหน่อยนะครับผมกดติดตามตรงนี้ปึ๊กไปนะโอเคครับน้องๆคนไหนที่กดติดตามพี่แล้วนะครับพี่ก็ขอให้น้องๆโชคดีนะครับผมมีแบบว่าได้ดาบคู่โอเด้งมีดาบโยรุนะครับผมได้ผลส่งผลเสืออะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ได้แบบเวลตันไวๆนะครับผมกราบขอบคุณไปอย่างสูงครับโอเควันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิว skill ของนี่เลย2ดาบนะครับผมก็เป็นดาบของโอเด้งนะครับเนาะเดี๋ยว วิธีการหาเนี่ยนะครับก็น่าจะมันจะยุ่งยากนิดนึงนะครับคือน้องๆเนี่ยนะครับจะต้องมีดาบของในส่วนของยามะนะครับเนาะดาบในส่วนของยามะแล้วก็ดาบในส่วนของทูชิตะนะครับผมทั้ง2เล่มเลยนะครับจะสามารถมาทำเป็นดาบของตัวดาบคู่โอเด้งได้นะครับผมเนาะ ทั้ง2ดาบเนี่ยก็พี่ก็แนะนำให้น้องนะครับผมฟาร์ม mastery นะครับผมให้ถึงที่450 mastery เลยนะครับเนาะน้องๆเนี่ยถึงจะมาทำ quest ของตัวดาบโอเด้งได้นะครับเนาะขั้นตอนมันอาจจะยุ่งยากหน่อยนะวันนี้พี่ไม่ได้มาสอนวิธีการหาดาบนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่มาสอนวิธีหาในการวันนี้นะครับพี่เนี่ยจะมารีวิว skill ให้น้องๆดูแล้วกันนะครับผมว่า skill เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับเนาะโอเคไปเดี๋ยวเรามาดู skill แต่ละ skill ของเขาเลยนะครับผมไปโอเคนี่อันนี้ปกตินะครับไม่ได้เปิดฮาคิก็จะแบบ ธรรมดาธรรมดาอย่างนี้เลยเนาะนี่ปึ๊บเปิดฮาคิก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นแบบ โชว์ skill แบบธรรมดาธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับเนาะ ปึ๊บอันนี้คือชาร์จนะชาร์จปล่อย ก็จะประมาณนี้เลยนะครับคือพี่ไม่ได้อัพเป็น status ของตัวดาบนะ พี่ไม่ได้อัพเป็น status ของตัวดาบเลย status ที่พี่ใช้ก็จะมีเป็นค่าของตัวพลังโจมตีประชิดป้องกันแล้วก็จะมีผลปีศาจนะครับเนาะโอเคอันนี้จะเป็น skill แรกนะครับเดี๋ยวพี่ลองกดให้ดูอีกทีถ้าไม่ชาร์จปล่อยไปก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับเนาะโอเคเดี๋ยวรอ skill มัน cooldown อีกทีนึงแล้วกันเดี๋ยวเรามาดู skill ที่2แล้วกัน skill ที่2เนี่ยถ้ากดแบบไม่ชาร์จเลยนะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวพี่ดูไกลๆมันน่าจะพุ่งไปไกลนะ ปึ๊บนี่อันนี้ถ้าแบบไม่ชาร์จเลยนะเป็นไง skill ก็เจ๋งดีนะใช่ไหม โอเคมาเดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันแบบชาร์จเลยดีกว่านะมันน่าจะอลังการนะแบบชาร์จเห็นปะมันจะใหญ่มากเลยแล้วก็ปล่อยไปปึ๊บเห็นปะ มันเล่นได้ทั้งแบบประชิดแล้วก็ระยะไกลนะเพราะว่าแบบระยะในการปล่อยมันคือไกลมากเลยน้องๆเนี่ยเดี๋ยวน้องๆดูนะ ปึ๊บชาร์จปึ๊บเนี่ยระยะในการปล่อยมันแบบ มันไกลมากอะน้องๆเห็นปะ ถ้าใครแบบอัพสายดาบพี่ว่าดาบเนี้ยคือ PVP โนหนึ่งอะตอนเนี้ยพี่ว่านะน่าจะโนหนึ่งเลยแหละ แต่ว่าอันนี้ดาบพี่ก็ไม่ได้อัพยังไม่ได้อัพแบบยังไม่ได้อัพเกรดนะ mastery ก็อยู่แค่แบบ 409 ประมาณนั้นเนาะโอเค เดี๋ยวเรามารีวิวสกิล X กันเลยดีกว่านะครับสกิล X เมื่อกี้จากที่ไม่ชาร์จอะ มันก็ไกลแล้วใช่ป่ะแต่พี่ว่าถ้าชาร์จมันน่าจะไกลกว่าโอเคเดี๋ยวเราดูไปไกลๆกันเลยแล้วกันเนาะประมาณนี้ปึ๊บชาร์จปึ๊บปล่อยเดี๋ยวดูดิมันจะถึงตรงนี้ไหม เฮ้ยถึงเว้ยน้องๆแม่งไกลแบบไกลมากอะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยเดี๋ยวรอสกิลมันรีแป๊บหนึ่งโอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิวสกิลใหม่กันเมื่อกี้ถึงสกิลไหนสกิล X ไปแล้วใช่ปะเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเป็นสกิล Z อีกทีนึงแล้วกันเนาะแบบช้าๆใกล้ๆเลยนะครับแบบเราเล่นระยะใกล้เลยเนี่ยสมมุติว่ามีมาระยะใกล้ใช่ปะเราก็กดปื๊ด เห็นปะน้องแม่งแบบเวอร์มาก นะครับผมเห็นไหมสุดยอดเลยนะ damage ก็ดีพี่ว่าฟาร์มก็ดีนะ PVP ก็ดีเลยมันถือว่าฟันไวมากเลยนะน้องๆเนี่ย เห็นปะ พี่ว่าโอเคเลยแหละโอเคนะครับผมวันนี้ก็จบสำหรับการรีวิวสกิลไปแล้วนะครับเนาะสำหรับตัวดาบตัวนี้นะครับเนาะโอเคก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะมารีวิวเป็นตัว3ดาบ Two Triple Katana ละกันนะครับเนาะวันนี้ก็ยังไงนะครับผมน้องๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็พี่ก็ขอกำลังใจนะครับผมอยากจะให้น้องๆเนี่ยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หน่อยนะครับผมส่วนน้องๆคนไหนนะครับผมที่อยากจะเข้ากิลด์พี่นะครับผมก็ให้น้องๆนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างของพี่ได้เลยนะครับว่าเอ้ยพี่ผมอยากเข้ากิลด์พี่ด้วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะไปคอมเมนต์นะครับผมเนาะแล้วก็จะให้ลิงก์ Discord เอาไว้นะครับเนาะหรือว่าคอมเมนต์ชื่อเอาไว้ก็ได้คอมเมนต์ชื่อในเกมเอาไว้ก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ยังไงเดี๋ยวพี่จะเชิญเข้าตัวกิลด์ของพี่แล้วกันนะครับผมเนาะโอเคยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปใหม่บ๊ายบาย